โอเค สวัสดีปีใหม่ชาว ซี อาร์ นะคะ วันนี้มาในธีมเมษาฮาวายนะคะ ก็ดูทุกคนสดใสมากให้คะแนนยากมากเลย แต่โดดเด่นนิดนึงมองไปเจอปิ่นเจอปิ่นแล้วแบบ <laughs> สวยค่ะชอบก็วันนี้ก็อย่างที่คุณตูนบอกนะคะ ก็คือมาแบบสบายๆสนุกๆนะคะ ก็ทุกคนมาปล่อยปล่อยแก่เอ้ยไม่เอาปล่อยความหนุ่มความสาวนะคะ ปล่อยความหนุ่มความสาวออกมานะคะ วันนี้ก็จัดปีละครั้งก็ ซี อาร์ เราก็เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศปีนี้มาเป็นภัตตาคารจีนบ้างบางทีก็จัดที่บริษัทบางทีก็มีกีฬาสีเอ่อบางทีก็มีจัดที่โรงแรมนะคะ ก็แตกต่างกันไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไหนใครมาร่วมงาน ซี อาร์ เป็นครั้งแรกมั้งคะ ยกมือหน่อย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ครั้งแรก โอ้ น้องใหม่ น้องใหม่ ยินดีต้อนรับค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเลย ฝั่งนี้ไม่มีเลย พี่พันธุ์เอามือลงค่ะ พี่พันธุ์
โต๊ะโต๊ะหลังด้วยโต๊ะหลังด้วย
<laughs> ไหนใครมาร่วมงานตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี เอ๊ะหนึ่งถึงสิบครั้ง หนึ่งถึงสิบครั้ง เอาแค่หนึ่งถึงสิบนะ เกินสิบอย่ายก เอาแค่หนึ่งถึงสิบอ๋อ โอเค โอเค พอสมควร พอสมควร ไหนใครมาร่วมงานเกินสิบถึงยี่สิบครั้งคะอ๋อ โอเค โอเค เราไม่ได้พูดถึงอายุนะ ใครมาร่วมงานเกินยี่สิบปีขึ้น เอ้ยยี่สิบครั้งขึ้นไปคะ
พี่เล็กคนเดียว
โอ้โห นี่ตบมือให้สี่ท่าน สี่ท่าน ห้าท่าน ห้าท่าน พี่พันยี่สิบปีขึ้นไปต้องยกด้วยนะ
มีใครเหลือมั้ง
โอเค แต่เกินกว่านี้เราไม่ถามแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้อายุงานกันหมดนะคะ โอเค ก็ ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็ก่อนจะจะเปิดงานนะคะ ก็ ซี อาร์ Group ของเราเนี่ย ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา มาเยอะเลยทั้งฝนตกแดดออกน้ำท่วม วิกฤตเศรษฐกิจโควิด อะไรต่างๆนะคะ ก็มีขึ้นมีลง ก็แต่เราก็ยัง happy มีความสุขกันดีจนถึงทุกวันนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไรคะ ซี อาร์ Group ถึงอยู่ ได้ถึงทุกวันนี้
อ๋อนึกว่าให้สามชุด
มีสี่ชุด
เหรอ
มีสี่
ไม่มีใครตอบหรอมีรางวัลนะ <laughs> โอเค ตอบเลยตอบเองก็คือเพราะพวกเราทุกคนค่ะ ตบมือให้พวกเราทุกคนหน่อยนะคะ ค่ะ และที่สำคัญบุคคลที่สำคัญที่สุดจริงๆของ ซี อาร์ ที่เราไม่เอ่ยถึงไม่ได้คือผู้ก่อตั้งนะคะ คุณชวลิตกิจพลากร แล้วก็คุณมิ่งพรนะคะตบมือให้หน่อยนะคะ ค่ะ เราก็ถือโอกาสนี้นะคะ สืบสานประเพณีไทยนะคะ ก็ขอเชิญท่านทั้งสองนะคะ ถือโอกาสมารดน้ำดำหัว แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลของพวกเราทุกคนนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ ค่ะ